สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำสไลม์นะครับ อุปกรณ์ก็จะมีกาวครับผม กลีเซอรีนบอแรกซ์ครับ แล้วก็ ตัวใส่สไลม์ครับผม อย่างแรกนะครับ เราก็จะเอากาวนะครับ มาเทใส่ครับ มาเทใส่ภาชนะที่จะคนครับ นี่ครับผม นี่ ใส่ไปพอประมาณนะครับ แล้วก็ต่อจากนั้น เราก็ใส่จะใส่กลีเซอรีนบอแรกซ์นะครับ เทเข้าไปครับ นี่ครับ แล้วก็ทำการคนนะครับ คนครับ คนไปเรื่อยๆครับ คนได้สักประมาณ สามสี่ห้านาทีนะครับ คนไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ใส่แป้งเข้าไปครับ นี่ครับ ก็คนเข้าไปครับ แล้วก็อันนี้ก็เริ่มจะมาเป็นก้อนแล้วนะครับ นี่ครับ แล้วก็ทำการคนไปเรื่อยๆครับ เพื่อจะได้ให้มีความยืดหยุ่นความเหนียวครับ เวลาเราไปแป้งอะไรจะได้ไม่ต้องติดมือเราครับผม นี่ครับผม
อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับออย
อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับเราก็จะเห็นฝุ่นนะครับ ตามอันนี้เครื่องปริ้นนะครับ แล้วก็จะมาสาธิตการใช้สไลม์อันเนี้ยในการดูดฝุ่นตามอันนี้นะครับ ก็คือเราเอาสไลม์รูดอย่างนี้ได้เลยครับ เห็นไหมครับมันก็จะสะอาดหมดเลย ดูดฝุ่นได้หมดเลยครับ อย่างเช่นตามช่องลึกๆนี้นะครับผ้าต่างๆนี่มันเข้าไม่ถึงนะครับ แต่สไลม์เนี่ยมันเข้าไปดูดทุกซอกเลยครับเนี่ยเราใช้สไลม์ดูดจนสะอาดเลยนะครับ นี่ก็คือวิธีการใช้สไลม์นะครับ เบื้องต้นครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ